สวัสดีครับผมวัด เพาเวอร์ มายด์ EV ครับจะมาแนะนำรถไฟฟ้ารุ่นนี้ครับรุ่น S7 ของค่าย LION รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ ได้รับความนิยมเพราะมีหลังคาแล้วก็รูปทรงสวยงาม การขับขี่ง่ายคล่องตัว ถ้าเรื่องรูปทรงนี้สวยงามแน่ครับรุ่นนี้ ขับขี่ไปตลาดไปวัด ดีครับเป็นรถอเนกประสงค์ แล้วก็เป็น3ล้อมันจะปลอดภัยสูงครับไม่ ต้องใช้ขาตั้ง ครับรุ่นนี้มอเตอร์750 วัตต์แบตเตอรี่48 โวลต์ 20 แอมป์อาว ขับได้ไกลประมาณ 30-50 กิโลต่อการชาร์จ1ครั้ง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเกียร์3เกียร์ครับ1 2 3ความเร่งความเร็วได้3 speed ครับนี่ครับเกียร์1 2 3ครับ คือพูดง่ายว่าล็อกความเร็วก็ได้ครับ แต่เราขับจริงน่าจะประมาณ 25-30 ก็พอแล้วครับเพราะถ้าเร็วมากเราตีโค้งมันก็ เสี่ยงที่จะล้มคว่ำได้ ครับมีเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ครับ D เดินหน้า R ถอยหลัง ครับแล้วก็มีเบรก มือสองข้าง เบรกเท้ามีเบรกมือเบรกเท้า แล้วก็อันนี้เป็นกรณีที่จอดนะครับทางขึ้นเนินทางเอียงทางชันอะไรครับเราสามารถล็อกเบรกมือไว้ได้ แต่ขับขี่ทุกครั้งแนะนำอย่าลืมปลดนะครับเพราะว่ามันจะกินแรงมอเตอร์กินแรงแบตเยอะ ครับแล้วก็หรือว่าเราจะล็อกที่เบรกมือก็ได้ครับเรากำมาแล้วก็กด นี่ครับ เรากำมานะครับแล้วก็กด ก็จะล็อกเบรกนะครับตอนนี้จะล็อกเบรก ถ้าเราจะปลดก็ง่ายๆครับแค่เรากำมานิดหนึ่ง แล้วก็ปล่อยกำนิดปล่อยครับก็จะดีขึ้น ผมจะมาแนะนำ สวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ อันนี้เป็นไฟหน้านะครับไฟหน้า แต่ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ไฟสูงไฟต่ำ ครับกุญแจเดี๋ยวผมจะลองให้ดูหน้าจอก่อน ครับหน้าจอ เมื่อเราเปิดสวิตช์มาครับ อันนี้จะบอก แบตเตอรี่เรานะครับอันนี้ไม่เอาดีก็ได้จะมีบอกปริมาณแบตเตอรี่ บอกความเร็วนะครับขี่แล้วก็บอกกิโลเมตรที่เราขี่ไปแล้วแล้วก็มีบอก จะมีบอก ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ครับมีไฟสูงไฟต่ำนะครับอันนี้เป็นไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำมีไฟสูงไฟต่ำนะครับ เลี้ยวไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ครับ เดี๋ยวเราจะดูเบรกหลังนะครับดูไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเบรก ครับอันนี้เป็นไฟเบรกนะครับ กุญแจจะมีให้2ชุดนะครับ ผมจะแนะนำกุญแจนิดนึงครับสวิตช์นี้เป็นสวิตช์ปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ สวิตช์ปัดน้ำฝนครับ ครับกุญแจจะมีให้2ชุดนะครับชุดละ2ดอก ก็จะมีดอกหนึ่งจะเป็น สวิตช์เปิดปิดธรรมดาครับ แค่เปิดปิดธรรมดาครับผม อีกดอกจะเป็นแบบรีโมทนะครับก็จะมีให้3ปุ่ม ปุ่มกลางคือปุ่มเปิดการทำงานของรถกด2ครั้งติดติดกันครับ รถก็พร้อมทำงาน ครับถ้าเราเปิดด้วยรีโมทก็ต้องปิดด้วยรีโมทครับโดยการกดปุ่มปลดล็อก ครับแล้วก็อีกปุ่มเป็นปุ่มล็อกรถนะครับล็อกรถคือเราจอดไว้การรถหายนะครับ ถ้ามีใครมาขยับรถเรา รถเราจะร้องเตือนก่อน1ครั้งแต่ถ้าขยับอีกครับรถเราจะร้องดังยาวแล้วทีนี้แล้วก็ล็อกล้อนะครับ ล็อกล้อแล้วครับรถไม่วิ่งแล้ว ครับเราต้องทำการปลดล็อกนะครับปลดล็อกรถก็จะเงียบกับไม่ล็อกนะครับ ครับอันนี้กุญแจครับ ครับรุ่นนี้สามารถ เปิดเบาะได้2ที่นะครับแบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โดยการใช้กุญแจสวิตช์เรานะครับมาไข ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับที่ชาร์จแบตมีที่ปิดอยู่ ครับเปิดมา เปิดใต้เบาะมาอันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับที่ชาร์จ แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์อันนี้เป็นกล่อง control ครับ อยู่ในนี้ก็กล่องปลอดภัยกับการโดนน้ำครับ ครับแล้วก็เบาะหลัง สามารถนั่งได้3คนนะครับ1 2 3ได้หรือว่า2คนกำลังดีครับ เบาะหลังสามารถเปิดได้ด้วยโดยการไขกุญแจเหมือนเดิมครับ ไขลงมาเปิดปึ๊บ จะกลายเป็นที่เก็บของที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเรามีของสำคัญ กลัวจะหายกลัวอะไรเราก็สามารถที่จะ ล็อกได้นะครับ ล็อกเก็บของ ถ้ากลัวหายนะครับหรือว่าถ้าของเยอะจะไปจ่ายตลาดมาก็สามารถที่จะเอาใส่ได้เลยครับ เป็นรถ3ล้อ จะไปวัดไปจ่ายตลาดอะไรก็เหมาะครับเป็นรถอเนกประสงค์ใช้ได้ทั้งครอบครัว ปลอดภัยครับเพราะว่าไม่ต้องมีขาตั้ง โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับใช้รถ3ล้อจะปลอดภัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านเรานะครับร้าน Power Mile อยู่อำเภอหางดง อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอหางดงกับอำเภอสันป่าตองครับอยู่ติดเซเว่น